คุณเคยมีคนถามคุณไหมว่า ชีวิตโสดคุณเหงาไหม แต่คุณรู้ไหมว่าชีวิตโสดมันไม่จำเป็นต้องเหงา หรือมันขาดอะไร สวัสดีนะครับ ผมชายครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะครับ ช่องที่เกิดขึ้นมาเพื่อคนโสดแบบคุณและผม ช่องที่มีความเชื่อว่าความโสดไม่เป็นเรื่องที่น่าอาย หรือความโสดไม่ได้เป็นเรื่องที่ ต้อง เหงาหรือต้องเป็นทุกข์ เสมอไปนะครับ ช่องนี้เกิดขึ้นมาเพื่อคุณและผมโดยเฉพาะเลยสำหรับคนโสด เพื่ออยากจะให้ทุกท่าน ได้ภาคภูมิใจในความโสดของ ทุกคนเองนะครับ ช่องนี้เกิดขึ้นมา เพื่อคนโสดอย่างคุณและผม คนโสดที่มีความเชื่อว่าไม่ได้มีแค่การอยู่คนเดียว แต่เป็นโอกาสในการสร้างความสุข ในแบบ ของตัวคุณเองครับ ช่องนี้นะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ หนึ่งก็คืออยากจะสร้างแรงบันดาลใจและก็อยากเป็นพลังให้กับคนโสดครับ สอง ช่วยวางแผนชีวิตทั้งเรื่องการเงินสุขภาพและการพัฒนาตัวเองครับ สาม นะครับ ช่วยแชร์เคล็ดลับดีๆนะครับ หรือแชร์เคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้การเป็นโสด ของคุณน่ะไม่น่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า คนโสดอย่างเราอ่ะจะอยู่ยังไงไม่ให้ลำบากคนอื่น จะวางแผนชีวิตยังไงในอนาคต ให้มันมั่นคงนะครับ แล้วก็หรือจะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขยังไงบ้าง นี่แหละคือคำตอบครับ แล้วก็จะพาคุณไปสำรวจทุกมุมมองของชีวิตของความเป็นโสดของเราในแบบที่คุณเป็น และก็ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว และสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณจดจำนะครับ คือชีวิตโสด ไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่เป็นโอกาสในการสร้างคุณ คุณค่าในชีวิตนะครับ ในแบบที่ดีที่สุด เท่าที่ คุณจะเป็นได้ครับ ถ้าคุณอยากมีความสุข ในชีวิตโสดของคุณ และอยากจะวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมาย กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ ผมจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตโสดของคุณมีคุณภาพครับ ยินดีที่ได้เริ่มต้น การเดินทางไปพร้อมกับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ชีวิตโสดของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โสดยังไงให้สุข โสดยังไงให้มั่นคง มาที่นี่เลยครับ